คุณเรืองจิตแดงภูมิครับ
ค่ะผู้ที่ 6 คุณจิราภาวรางคณากิจกุล คุณชลาลัยนรุเพชร ผู้ที่ 7 คุณประสิทธิ์เลิศสินสุภักดิ์คุณคณิดาสุพงศ์ผู้ที่ 8 คุณโชติพงษ์ณเชียงรุ้ง คุณกวินตราจันทแก้ว ผู้ที่ 9 คุณทัศนีตั้งตนชอบ คุณรัศมีพัทร สากาวจิตนะคะ ผู้ที่ 10 คุณพิเชษฐ์อุดมประเสริฐ และคุณนันทวันกิติเยาวมานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงประมือต้อนรับการแสดงลีลาโชว์จังหวะชาชาชาพาเพลินค่ะ
มือบิดแล้ว จับเลย ไม่ได้ภาพเลยจับเลย ได้ป่ะ เดินหน้าไปอีก ได้ไหม โอเค
จบแล้วใช่ไหมคะ
แบบนี้ครับ
แล้วก็มีแอบซ่อน